สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดียามเช้าๆนะฮะโอ้โห พามารับชมหน้างานนะครับผม นี่เราถอน เป็นงานถอนตอยางนะครับขุดสระยกร่องภูกุเรียนนะครับอยู่นายาอามนะครับ ตอนนี้เราย้ายมาทำอยู่นายาอามนะครับ อยู่กัน2คันนะครับผม แค่320 Next Gen นะครับผมแล้วก็ SANY SY 215C Super ACE <laughs> นี่นะครับ คนงานตัดไม้ยางก็ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับกำลังขนของกลับ นะครับผม ตัดเสร็จเมื่อวานเก็บเสร็จเมื่อวาน นี่เราถอนกัน2คน2คัน จระบีเรียบร้อย <laughs> สวัสดีไปยัง FC ทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดียามเช้านะฮะ เดี๋ยวต้องเช็ดด้วยนะครับผม จะได้ไม่เลอะ เวลาล้างเวลาเข้าบ้านล้างจะได้ไม่ล้างเยอะ <laughs> เดี๋ยวจะพา ไปดูซานี่นะฮะ ว่ากี่ชั่วโมงละคันนี้ โดไปซื้อข้าวนะครับผม ถ่ายคลิปตอนเช้าๆให้พี่น้องได้ชมกัน กอง ตอไม้ใหญ่มาก ตอไม้ยางใหญ่มากนะฮะ ต้นหลายปีนะครับ ต้นประมาณ 7-8 ปีเกือบ10 ปี นี่กองไว้เดี๋ยวเผา หลายๆคนนะครับผมที่ผมถ่ายรีวิวลงไปนะฮะเขาบอกว่าฝังหลายๆคนว่าฝังเลยเป็นปุ๋ยนะครับ จะบอกว่าไม่ได้นะครับผมถ้าคุณลองมาทำนางานจริงๆมันไม่ได้นะฮะเพราะว่าอะไรฝังแล้วมันยุบ มันไม่ยุบตอนที่เราฝังหรอก มันยุบอีกหลายปีอ่ะ ต้นทุเรียนโตแล้วยุบโอ้โหหลุมเบ้อเร่อเลยต้นทุเรียนเอียงเลยแหละ นะครับ และอย่างมันเป็นเชื้อรา การทำเกษตรเราไม่ได้ เขาไม่ได้ทำที่เดียนแล้วก็ทำที่ทิ้งปลูกผักปลูกอะไรคือเขาปลูกทุเรียน คือถ้าทำแบบนั้นคือทุเรียนก็หนึ่งเป็นเชื้อรา ถ้าสวนใหญ่ๆนะเขาไม่ฝังหรอกเขาเผาทุกคนนะครับผม แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ ถ่ายลง YouTube แบบผมนะคือ ผมอ่ะก็คือเราถ่าย YouTube เนาะเราก็อยากจะถ่ายวิธีการทำให้ทุกคนได้ทำได้ดูกันเนาะ ก็อยากจะถ่ายเป็นขั้นตอนไปนะฮะ แต่เห็นว่าเห็นคอมเมนต์หลายคนนะครับผมเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์อยู่ <coughs> บอกว่าฝังไปเลยจะได้เป็นปุ๋ย มันฝังไม่ได้ครับ ถ้าฝังได้เขาฝังไปแล้ว ฝังแล้วมันยุบ มันไม่ยุบตอนที่เราฝัง นู่นน่ะอีก เดือน2เดือนหรือว่าปี2ปีเนี่ยมันจะยุบ ต้นทุเรียนเนี่ย ถึงจะฝัง กระจายกระจายไม่ต้องฝังกองใหญ่กระจายกระจายเงี้ยก็ยุบอยู่ดีนะครับผม เพราะว่าผมเคยไปเจอแปลงนึง เขาบอกว่าขนาดตอยางต้นตอเดียวอ่ะมันยังยุบเลยนะฮะวันเน่าเน่าเน่าแล้วก็ผุผุก็ยุบ เป็นหลุม จังหวะมันจังหวะตรงกับต้นทุเรียนพอดีเนี่ยมันจะ ต้นทุเรียนนี่เอ็นไปเลยนะฮะ และอย่างมันเป็นเชื้อราเขาว่า ฝังไม่ได้ บางสวนใหญ่เนี่ยนะสวนใหญ่เนี่ย แม้กระทั่งเศษยางเล็กๆเนี่ยเศษยางเล็กๆแบบเนี้ย เศษกิ่งยางพวกรากยางเนี่ยเขายังให้เก็บให้หมดเลยนะเวลาเขาปลูกอ่ะ ให้คนงานมาเก็บเผาให้หมดเลยนะเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเชื้อราเขาว่างั้นนะ ก็น่าจะจริงของเขาแหละเพราะว่าเขาทำสวนระดับ100 ไร่นะครับผมไม่ใช่สวนเล็กๆเขาน่าจะมีประสบการณ์เยอะนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปชมบุสูงมา เจ้า SANY ก่อนหน้านู้นเราก็ถ่ายไม่ละเอียดนะครับ นี่เราถือโอกาส รอข้าว จะถ่ายให้ละเอียดกว่านี้หน่อย โอ้เช็ดสะเอี่ยมเลยนะฮะ ชิบ ตัวนี้เป็นตัวโฉมแรกนะครับเป็นตัวเก่าแต่เป็นตัวโฉมตัวนี้แหละแต่เป็นตัวใหม่อ่ะมันจะเป็นจอดิจิตอลใช่ไหมจอใหญ่ <laughs> เขาเรียกจออะไรจอแบนนะฮะ กี่นิ้วไม่รู้นะผมไปดูมาใหญ่มากนะครับ ถ้าดูหนังเนี่ยดูเพลินเลยแหละ เขาน่าจะทำมาดูหนังได้เนาะ <laughs> ยิงบลูทูธจากโทรศัพท์เงี้ยยิงหนังเข้าจอเงี้ยโอ้ คงจะทำงานเพลินเลยเนาะ ผมว่าอนาคตในรถขุดเนี่ยต้องมีนะ ต้องมีอันนี้คือ ผมว่าค่ายรถต่างๆที่ดูคลิปผมนะผมว่าต้องพัฒนาให้ดูหนังได้นะครับผมเอาแบบจอใหญ่ๆเลยนะฮะ จอแบบว่าใหญ่ๆเลยนะครับดูหนังได้โอ้เพลินเลยคนขับเนี่ยขับไม่เมื่อยนะครับไม่รู้สึกเบื่อเพราะว่ามันมีหนังดูไง มีหนังดูมีอะไรดูเงี้ย ถ้าดีๆก็ติดWi-Fi มาด้วยเลยก็ได้ Wi-Fi ติดรถ <laughs> สุดยอดเลยนะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในเจ้า อะไร SANY ก่อนนะครับ นี่นะฮะ ภายในก็จะประมาณนี้นะฮะมีแอร์ โอ้มีรูแอร์ข้างละ2ที่แขวนกระเป๋า ลำโพง ข้างละ1แล้วข้างหลังนี่ก็ ที่มีที่นั่งแล้วก็ตู้เย็น ตู้แช่ของเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลย ตู้แช่ของ ตรงนี้ตู้อะไร ตู้เก๊ะเก็บของแล้วก็มีเก๊ะเก็บของตรงนี้อีก ส่วนเพดานนี่ก็เป็นเหมือน คล้ายๆ พลาสติกนะครับผม แต่พลาสติกเอาจะเป็น ก็เป็นพลาสติกนั่นแหละ พลาสติกนะครับ ไฟก็ไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่อ๋อจะเป็นรุ่นเก่าๆหน่อยไฟเก๋งนะ ไฟในเก๋งแล้วก็มีที่ทุบกระจก แล้วก็มีพวกวิทยุก็โบราณหน่อยนะครับผม ค่อนข้างที่จะโบราณนะครับรุ่นนี้ นี่ ก็มีเสียบ USB ครับ นี่ก็เป็นปุ่ม บิดไปทางนี้ บิดไปทางนี้ ยกเร็ว บิดมาทางนี้ สวิงเร็วนะครับผมหมุนเร็ว นี่ก็ตัวยกเร็ว ลองติดเครื่องดู จะขึ้นมาไม่เลยนะ โอ้ อันนี้คือเกจน้ำมันนะครับผมโอ้น้ำมัน เต็มเลยเกือบเต็มเลย เกจความร้อนเครื่อง ยังไม่ทันติดเครื่องเลยขึ้น3ขีดละ ก็มีสัญลักษณ์SANYนี่ สัญลักษณ์มัน แล้วก็มีตัวโอ้ อันนี้มัน กดโหมด H อยู่แล้วนี่ มีเร่งออโต้กับเร่งอัตโนมัติก็ตรงนี้แล้วก็เตา เบรกกับเตา ลองติดเครื่องดูนะครับผม ขึ้น โอ้ ขึ้นอะไรวะเนี่ยภาษาอังกฤษ อ๋อมันต้องขึ้นอย่างนี้ก่อนเหรอ โอ้ ภาษาอังกฤษหมดเลยอ่ะ ใครจะอ่านออกหรอกแพ้ แล้วเมื่อไหร่มันจะหายอ่ะไอเนี่ย ฮะ โอเคครับกลับมาแล้วนะครับผม เนี่ยมันขึ้นอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนสัญญาณโทรศัพท์เลยอ่ะดู สัญญาณวิทยุเหรอเต็มเหรอ เหมือนสัญญาณโทรศัพท์ไหม โอ้อันนี้วันที่เขามีวันที่ด้วยอ่ะ ตั้ง อะไรเนี่ย21 21เอาวันนี้วันที่อะไร28แล้วนะ อ๋อนี่ไง28 28เดือน9นี่เปล่า เวลา7 โมง นี่ปุ่มอะไรอันนี้กดโหมด H อยู่แล้วนะ มันเปลี่ยนโหมดตรงไหนอะ เดี๋ยวลองดูก่อน อ๋อ อันนี้ กระต่ายเต่าเหรอ กดตรงนี้เหรอ อันนี้มันเร่งเครื่องออโต้กับอัตโนมัติ อันนี้ก็ตายเต่าตัว กระต่ายเต่ากดตรงนี้ นี่เมนู โอ้ต้องใช้รหัสล็อกด้วยรหัสปลดล็อกด้วย กดออกก่อน กดออกตัวไหนวะ อ๋อออกตัวเดิม นี่อะไรอ่ะ อ๋อไม่เห็นขึ้นอะไรเลยอันนี้ไฟ นี่ไฟบูมไฟหัวเก๋ง ปัด กระน้ำฉีดกระจก ปัดน้ำฝน ไม่รู้ว่าไอ้สองอ๋ออันนี้หัวขีบ แต่ไม่รู้ไอ้สองตัวนี้อะไรนะครับ แตรอยู่ฝั่งนี้นะแตรอยู่ฝั่งขวา แล้วนี่อะไรวะ ฝั่งซ้ายนี่อะไร ไม่มีอะไร อ๋อแตรอยู่ฝั่งขวาปกติแล้วถ้ารถ พวกแคทพวก กูเบนี่แตรจะอยู่ฝั่งซ้าย โคมาสุแตรอยู่ฝั่งซ้ายเปล่าไม่รู้เนี่ย พวกญี่ปุ่นพวกอเมริกาอยู่ฝั่งซ้ายนะแต่จีนอยู่ฝั่งขวา <laughs> ใช่เปล่าไม่รู้ ใครที่รู้ก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ โอเคครับเรามาลองเทสระบบกันนะครับผม ตอนนี้ไม่ได้เร่งนะครับ นี่ไม่ได้เร่งนะครับผมลองขยับดูก่อน ปลด safety ปลดล็อก อันนี้ขนาดไม่ได้เร่งนะดูความเร็วนะ เอ้ย ไม่ได้เร่งแต่มันเร่งอัตโนมัติเลยเหรอ นี่ยังไม่ได้เร่งเลยนะอ๋อ ไม่ได้เร่งมันก็เร่งได้นะ นี่ไม่ได้เร่งเลยบิดสุดเลยเนี่ยนี่เร่ง แต่คันเร่งมันฝืดๆหน่อยนะ นี่ไม่ได้เร่งนะ แต่เวลายกมันเร่ง อ๋อ แล้วหันกลับไปนี่ก่อน โอ้ย โอเคครับเดี๋ยวลองขยับดูว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะฮะ เผื่อๆน้องๆหลายๆคนนี่อาจจะอยากรู้นะครับ พี่บอยสอนขับ SANY หน่อย โอเคนะ นี่เป็น control Cat นะครับผม อันนี้ฝั่งซ้ายมือของพี่นะ ยืดออกนะครับผม โอ้เร็วมากเลยขนาดไม่ได้เร่งเครื่องนะเนี่ย อันนี้ยืดเข้านะครับดึงหาตัว ย้ำอีกรอบนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ ฝั่งซ้ายมือของพี่นะครับด้านหน้าด้านเดินหน้า ยืดอาร์มนะครับผม ยืดอาร์มออกนะฮะ ดึงเข้า ดึงเข้าก็ดึงอาร์มเข้านะครับ ผลักไป ซ้ายสุด ผลักตรงๆนะครับนี่ หมุนซ้ายนะครับ ผลักมาขวา หมุนขวา ย้ำอีกรอบผลักไปซ้ายหมุนซ้าย ผลักมาขวาหมุนขวา โอเค มาดูฝั่งขวามือมั่งนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ขวามือของพี่นะครับ ลง ลงก็เอาบูมลงนะครับเนี่ยตรงๆเลยนะฮะ ดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นตรงๆยกขึ้น ย้ำอีกรอบนะครับผลักลงตรงๆ เอาบูมลง ดึงขึ้นตรงๆเอาบูมขึ้นนะครับ หงายบุงกี ผลักไปขวามือสุดนะครับ ตรงๆหงายออก เอาบุงกีเข้าผลักมาหาตัวเองนะครับมาหาซ้ายมือสุดๆนะครับผมตรงๆ ย้ำอีกรอบนะครับผลักตรงๆไปขวามือสุด ผักดึงข้าวหก กำบงกีข้าวนะครับ ดันเข้ามาตรงๆนี่นะครับ ส่วนตัวเดินนะครับผม แล้วน้องเราเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับคลิปก่อนนะครับว่าเราจะรู้ได้ไงว่าตัวเดินหน้าเดินหลังนะครับ เราสังเกตดูที่ ล้อนำนะครับผมสังเกตดูแท็กนะฮะ นี่นะ ถ้าเป็นแบบนี้นะจะเป็นถอยหลังนะครับ เป็นเฟือง pocket อันนี้เขาเรียกว่า ด้านหลังเป็นเฟือง pocket นะครับ ไปดูด้านหน้านะครับ ไปดูด้านหน้า นี่ มันจะเป็นล้อนำแบบนี้นะฮะ นั่นน่ะเห็นไหม มันจะเป็นล้อนำแบบนี้เราก็ดันเดินหน้านะครับ อันนี้คือบ่งบอกว่า ต้องเดินหน้านะครับต้องดันเดินหน้านะครับเอาถ้าสมมุติว่า พี่หันเดินหน้านะครับหันมา ทางฝั่งล้อนำนะครับอันนี้ฝั่งล้อนำนะ โอเค เราก็ต้องดันเดินหน้านะครับ นี่เห็นไหม โอเค ถ้าสมมุติว่า จะถอยหลังก็ถอยหลัง นะครับแต่ถ้า หัวรถเราอยู่ฝั่งเฟือง pocket นะครับผมเราจะเดินหน้านะครับ อันนี้คือพี่หันกลับมาฝั่ง pocket แล้วนะ เราจะเดินหน้านะครับ ต้องดึงถอยหลัง โอเค ถ้าเราจะถอยหลังก็ต้องดันเดินหน้านะครับ อันนี้คือมันอยู่ที่ จุดมุ่งหมายที่เราจะไปแล้วก็จุดที่ ตำแหน่งที่เราหันแท็กไปทางไหนนะครับ คือมันสามารถที่จะเดินได้หมดใน หน้างานของเรานะแต่ถ้าเราเดินไกลๆจริงๆแล้วเดิน แบบว่าเดินรถไปตรงนู้นตรงนี้อย่างเงี้ย สัก ครึ่งกิโลหรือว่า 200-300 เมตรเนี่ยมันต้องเอาล้อนำเดินหน้านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลาเราเดินหน้าเนี่ยเราไม่ต้องไป ดึงอย่างนี้ให้มันเมื่อยนะครับเราแค่เหยียบไปเงี้ยนะฮะ เนี่ย ถ้าสมมติว่าพี่จะเดินไปนู่นพี่ก็ เอาล้อนำเดินหน้านะครับเพราะว่าพี่จะได้ไม่ต้องดึงไงเราก็เหยียบยังเฉยใช่ไหม เราก็นั่งมาสบายๆแล้วก็เหยียบไปนะครับแค่นี้เองนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกที่ยังไม่ได้สอน เดี๋ยวจะสอนภายในคลิปนี้ให้หมดเลยนะครับ สอนบิดตัวโอเคสอนบิดตัวนะ น้องๆนะน้องๆหรือว่าพี่ๆที่ กำลังหัดรถอยู่สำหรับพี่ๆน้องๆที่เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรครับเราก็รับชมไปเป็น ความรู้เพิ่มเติมหรือว่ารับชมเป็น ความบันเทิงก็แล้วกันเนาะอันนี้คือเราทำมา ให้กับน้องๆนะครับพี่ๆที่เพิ่งหัดขับรถหรือว่าทำที่ อยากจะเป็นรถอยากจะเห็นภายในเก๋งอยากจะเห็นการทำงานล่ะเวลารถบิดตัวบิดอะไรเนี่ยดูมันเท่มากเลยอะไรเงี้ยอยากเห็นการบิดตัวอะไรเงี้ยนะโอเคคลิปนี้ก็จะมาสอนนะครับ เขาผมไม่ได้เดี๋ยวเรียกว่าสอนเดี๋ยวจะโดนดราม่าเรียกว่าแบ่งปันแล้วกันเนาะ โอเคนะเดี๋ยวพี่จะยืดออกก่อน อันนี้คือถ่ายมือเดียวเนาะ ขับมือเดียวนะคืออาจจะไม่ถนัดหน่อยนะครับ โอเคอันนี้คือพี่กดลงแล้วนี่ก็กดลงไปหน่อยนึงนะครับผม ลงไปหน่อยจะบิดตัวนะ บิดตัวดูนะถ้าสมมุติว่าเราจะบิดมาทางนี้บิดแท็กมาทางซ้ายนะครับ สวิงนะครับผมสวิงก็ต้องดึงมาทางนี้นะครับดึงมาทางนี้นะสวิงอ่ะดึงมาทางขวามือ แล้วก็ดันตัวเดินเนี่ย ฝั่งขวา มา เอ๊ะมันต้องหัน เดี๋ยวผม โอเคครับ ก็เหมือนกันนะครับผม ผลักนะครับผม ผลักตัวหมุนตัวสวิงเนี่ยมาทางขวามือส่วนตัวนี้ก็ ดันเดินหน้าไปนะครับส่วนตัวนี้ก็ เหยียบถอยหลังนะครับโอเคนะลองดูนะ ไปแล้วนะ อันนี้คือวิธีการบิดตัวนะ อันนี้พี่ขับมือเดียวกันเลยไม่ค่อยถนัด โอเค ลองบิดกลับบ้างนะฮะ ลองบิดกลับบ้างเมื่อกี้เราบิดไปทางซ้ายอันนี้เราบิดขวา กดลงไป เวลาเราอยากให้เป็นบิดได้เยอะๆนะครับเราอย่าไปตั้งตรงนะครับให้ตั้งมุกี้เฉียงๆมาหน่อยก็ได้มันจะได้บิดได้เยอะนะฮะ โอเคพี่กดลงไปหน่อย กดให้หัวแท็กมันลอยหน่อยเวลาเราบิดแล้วจะได้ไม่โดน ดินมันต้านนะครับผม เมื่อกี้เราหมุนไปซ้ายเนาะอันนี้เราหมุนไปขวาบ้างนะครับ หมุนไปขวาให้ดึง ตัวหมุนนะครับสวิงนะครับผมไปทางซ้ายสุดนะครับนี่นะ ไปนี่นะ ส่วนตัวเดินนะครับตัวเดินฝั่ง เท้าซ้ายของเราเนี่ย ให้ดันไปหน้านะครับ ส่วนเท้าขวาให้เหยียบถอยหลังนะครับ นี่นะดูนะ เดี๋ยวสาธิตก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยนั่นรอก่อน นี่นะ แบบนี้นะ ลักษณะการบิดไปขวานะ อย่างนี้นะ โอเค เราลองดูนะครับ 1 2 3นะ นี่เห็นไหม นะครับ ที่จริงแล้ว ในศูนย์ข้อมูลข้อมูล ในหนังสือ คู่มือนะครับ <laughs> ในหนังสือคู่มือเขาเนี่ยเขาไม่ห้ามบิดแบบนี้นะครับ แต่ว่าการทำงานจริงแล้วมันต้องดัดแปลงแล้วมันต้องทำอ่ะมันต้องทำนะครับผมคือมันไม่ได้บิดที่แห้งเหมือนที่เขาโชว์หรือว่าเหมือนที่เขาสาธิตการขับนะครับ อันนี้เราลงหน้างานจริงเราก็ต้องทำแบบ ตามสภาพหน้างานเนาะ อย่างที่เขา ขับโชว์หรือว่าสาธิตโชว์เนี่ยคือเขาบิดบนคอนกรีตหรือบิดบนที่แห้ง ที่เวลาเราบิดแล้วดินมัน ไม่จิกอะแท็กมันไม่จิกมันก็เลยไม่ต้านนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พี่ก็จะมาบอกเล่าแชร์ประสบการณ์การ บิดตัวการบังคับแล้วก็ดูภายในเก๋งเจ้า SANY นะครับผม สำหรับน้องๆพี่ๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับขอบพระคุณที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับผมสวัสดีครับ